สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนวันนี้เลขออกเลขรัฐบาลไทยออก เลขรัฐบาลไทยออกวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เย็นนี้มีเฮ คลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะเลขปู่ย่าสวนธรรมเท่านั้น คลิปผ่านๆมาเย็นจิตก็คละเคล้ากันให้นะคะแต่ก็มีหลายท่านบอกว่าไม่เห็นปู่ไม่เห็นย่าองค์นั้นไม่เห็นปู่องค์นี้อะไรเงี้ยเอาตอนนี้มารวบรวมให้เฉพาะเลขปู่กับย่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทวีด้วยนะคะ FC ทุกท่าน เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆอย่าลืมนะคะว่าเลขปู่ย่าสวนธรรมเข้าทุกงวด ปู่ย่าสวนธรรมมีทั้งหมด10ท่านหรือ11ท่านนี่แหละจำไม่ได้นะคะ และก็ถูกเข้าทุกงวดนะคะบางท่านบางงวดก็เข้า 5-6 ท่านบางงวดก็เข้า 7-8 ท่านเลยนะคะทั้งปู่ทั้งย่านะคะ ทีนี้ปู่เจ๊กนะคะ706และ47บนล่างมี70 76 06 47 6404นะคะ มา ปู่ศรีสุโธค่ะ แคปเอาเลยนะคะไปรีบไปด่วนปู่ศรีสุโธ935และ46 สองตัวก็มี53 95 46 39 54 43นะคะ อาม่านะคะ อาม่า706และ53นะคะพิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูกับ70 76 06 53 65 73นะคะพิจารณาดู เราชอบเราจัดเราขัดเราเลื่อนผ่านเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นเลขปู่388นะคะ แคปเอาไว้เลยจะไปซื้อเลยนะคะวันนี้ ปู่นาโคค่ะ ปู่นาโคนะคะดูเลยนะคะ มีเฉพาะเลขปู่ย่าสอนธรรมค่ะในคลิปนี้สุดท้าย ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะอันนี้คลิปนี้เลขเฉพาะปู่ย่าสอนธรรม พิจารณาดูนะคะ อ้าวชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะเลข ในคลิปนี้มีเฉพาะเลขปู่ย่าสอนธรรมเท่านั้น นะคะจะได้ไม่ต้องว่าปู่นั้นไม่เห็นย่านี้ไม่เห็นทีนี้เห็นหมดแน่นะคะเอาลงให้หมด ตอนนี้เห็นหมดแน่ๆนะคะ รีบแคปเอาไว้รีบดูนะคะรีบแคปไว้เลยค่ะเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แคปเอาไว้เลยแคปไว้เลยจ้ะ แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะแม่ย่าเขียวอ่อนจ้า ตอนนี้ไม่ได้บ่นแน่นอนนะคะให้ลงเอาลงหมดทั้งปู่ทั้งย่า คลิปเดียวหมดนะคะ คลิปเดียวหมดทุกท่านเลยนะคะพิจารณาดูนะคะ ปู่เจี้ยงหรือตาเกี้ยงนะคะดูกันให้ชัดๆเห็นไหมทีนี้เห็นนะคะ ไม่ให้ผิดพลาด ตอนนี้เห็นแน่นอน แม่ย่าไพรี เห็นแน่นอน ตอนนี้เห็นแน่นอนหมดนะคะ หมดทุกปู่ทุกย่าแล้วนะคะ ทวนใหม่นะคะแม่ย่าไพรี แม่ย่าไพรี จำไว้นะคะมีกี่ย่ามีกี่ปู่นะคะแม่ย่าไพรีนะคะจำไว้นะคะ แม่ย่าบางบทค่ะ มี5แม่ย่านะคะ แม่ย่าบางบท แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ แม่ย่าศรีดาจันนะคะ แล้วก็จะมีแม่ย่าดอกไม้นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ก็มีห้าแม่ย่านะคะทีนี้เรามานับปู่นะคะ ปู่องค์อาจนะคะ แล้วก็มา ปู่นาโคนะคะ ปู่388นะคะ ปู่เจ๊กค่ะ ปู่ศรีสุโธนะคะ นับแล้วก็จำไปด้วยนะคะว่ามีกี่ปู่มีกี่ย่านะคะ <laughs> สาวรำก็4 ปีนี้แล้วนะคะทีนี้ก็จะมาต่ออาม่าค่ะ แล้วก็มา ตาเกี้ยงนะคะเห็นไหมคะ นี่เฉพาะเลขปู่กับย่านะคะ
ทุกครั้งที่เจให้มีโอกับ